นะครับ ปูไข่480 580 680มีหลายราคา หลายลาย680นะเบิ่ม ครับ ร้านเจ๊หมายครับอาหารทะเลสด อยู่เส้นเลียบถนนฮะบางขุนเทียนชายทะเลครับผม เนี่ยเป็นร้านใหญ่ครับ ปูม้านึ่งหอย คู่ต้ม
แค่นั้นพอแล้ว
กล้ามปู ขออนุญาตครับ
ได้ พวกหนู
เอาไปผัดผงกะหรี่ใช่ไหม
ผมไม่มีผักกะหรี่ใช่หรอ ผัดเอง
ทะเลแห้งก็มีนะ นะครับ ปูไข่480 580 680มีหลายราคา ร้านนี้ร้านเดียวเท่ากับตลาดหนึ่งครับ นี่อันนี้ทองหลาง
ถามมึงไปกิโลยังหมายถาม
เยอะเหมือนกันฮะหลาย นี่เป็นหอยบิดในถุง หอยแมงภู่ คอหมึกหนวดหมึกคอหมึก150หนวดหมึก หมึกหอม350
เลือกได้
หมึกกระดองห
ตะกร้ามีไหมค่ะ
มึกสอก
เลือกได้เลยตามใจชอบ
โลมันต้อง
โอ้ยนก
ขาวพวกเดียวกันหมดอันนั้นลายเสือลายกุลา ย่างได้ถ้าชอบลงน้ำต้องแม่น้ำ ธรรมดาอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ย่างได้นะ ย่างได้เหมือนกัน อันนี้เนื้อนุ่มอันนั้นเนื้อแน่น
กุลา480หอยหวาน200หอยตลับก็มีนะ
หอยใหญ่เลยอ่ะ
ผงกะหรี่เรามีนะลูก ทำนี่ก็ผงกะหรี่ใช่ไหมคะ มีขายถุงละ20 บาท
หอยลาย โอนบัญชีด้วย
เนี่ยอันนี้หอมเขียวนะตะกร้าโนโนผงกะหรี่ให้พี่ดูดิ
บาบู อันนี้ผู้ตาย
20 บาท ขายอะไร 20 อ๋อขายสาม
เบอร์โทรครับ ร้านอาหารแต่เหมือนตลาดเลยว่ายังไง
ตีสองคนเนี่ยมันต้องทำอะไรอ่ะ โอ้ยเลย จ๋าจ๋าโยนเลยพี่ย่างไหมย่างดี โยนเลยโยนเลย มีอะไรบ้างไหม
480ครับ หมึกไซส์ใหญ่ 680นะบึ้มบึ้ม เป็น580ใหญ่กันนิดหน่อย มันจะใส่เลข38